สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่รายการแชร์ประสบการณ์ชีวิตในวันพุธ MidWeek นี้นะครับ วันนี้ผมจิ๊บนะครับได้รับ เกียรติมาสัมภาษณ์พี่น้องรับเชิญที่ทรงเกียรติและจะหาตัวจับยากนะครับ ในวันนี้ก็อยากให้พี่น้องได้รู้จักกับมาซาครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาซาครับ
สวัสดีครับ ผมนายอัครพงษ์บุญอินทร์ครับ ชื่อเล่นมาซาฮิโร่ครับ ก็ปัจจุบันผม ทำงานเป็นวิศวกรเกี่ยวกับการเขียนแบบพวกอะไหล่แล้วก็พวก new model อะไรพวกนี้ครับ อยู่ที่ สมุทรปราการแถวบางเสาธงครับ
อ๋อครับครับก็ในวันนี้นะครับพี่น้องครับก็เราจะมาสัมภาษณ์ พี่น้องรับเชิญขออนุญาตเรียกชื่อว่ามาซานะครับมาซาธรรมดานะครับก็มาซานี่อยู่ในทีม
ได้ครับ
media นะครับเป็น ทำงานรับใช้ในส่วนของ media ในเรื่องของ ไลฟ์สดนะครับผมก็ในวันนี้เราอยากจะสัมภาษณ์มาซาเกี่ยวกับชีวิตของเขา หลังจากที่เขานั้นรับเชื่อพระเจ้ามาแล้วมาซานี่รับเชื่อประมาณกี่ปีแล้วครับ
ถ้านับปีนี้ก็เป็นปีที่10พอดีครับ
อ๋อแล้วใครที่นำมาซาเนี่ยมาเชื่อพระเจ้าครับ
เป็นน้า หนุ่มน้าหน่อยครับเอ้ยน้าหน่อยน้าหนิงใช่ใช่ใช่ที่เคยอยู่โบสถ์
อ๋อคุณหน่อยคุณหนิงที่เขาขับแท็กซี่ใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
อ๋อก็คือพร้อมมารับเชื่อพร้อมกันกับแม่เพื่อนเลยไหมครับ
ใช่ครับเริ่มจาก น้าหน่อยเขาไปประกาศกับคุณยายก่อนแล้วก็ ชวนคุณยายมาวันอาทิตย์ แล้วทีนี้ยายก็เลยชวนแม่และแม่ก็ลากผมมาด้วยเลยแล้วก็รับเชื่อในวันอาทิตย์วันนั้นเลยครับ
ครับครับ อ๋อ แล้วคือตอนรับเชื่อเนี่ย งงๆไหมตอนนั้น
งงครับ
คือตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคือแม่บังคับมาหรือว่ายังไง
ตอนความรู้สึกตอนนั้นคือแม่ลากไปรับเชื่อเลยซึ่งเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเลยฮะ
อ๋อตอนนั้น แล้วตอนนั้นอยู่ประมาณช่วงมไหน
ตอนนั้นม.4 ครับ
อ๋อแล้วคือตอนเรียนมัธยมนี่เรียนอยู่ที่ไหนครับ
เรียนอยู่โรงเรียนวัดเทพศิรินทร์ครับ
อ๋อคือแบบตอนที่อยู่ม.4 นี่ก็คือแม่จับพารับเชื่อเลย
ใช่
คือเราก็งงด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นความรู้สึกในใจเราเป็นยังไงบ้าง
ครับ ความรู้สึกในใจคือมายุ่งกับเราทำไมเราแค่มาเป็นเพื่อนเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยพี่
<laughs> อ๋อคือโดนยัดเยียดอะไรอย่างงี้นะ
เออใช่
แล้วมาซาเนี่ยก่อนมารับเชื่อชีวิตมาซาเป็นยังไงบ้างครับเราพอเล่าให้ฟังหน่อย
ก่อนมารับเชื่อก็เกเรนิดหน่อยฮะก็มีโดดเรียนบ้างแล้วก็ มีลองนู่นลองนี่บ้าง
อ๋อ
ใช่
เป็นยังไงบ้างอะคือตอนช่วงมัธยมแบบว่าคือถ้าเป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์นี่ก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกโรงเรียนใหญ่เหมือนกันใช่ไหม
ก็ระดับหนึ่งครับ
อ๋อก็คือเคยมีพี่ก็เคยมีเพื่อนอยู่โรงเรียนเทพศิรินทร์เหมือนกันก็ค่อนข้างที่จะ
ครับ
วัยรุ่นที่แบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ก็
พอ
โรงเรียนชายล้วนอ่ะพี่ก็เรื่องห้าวเรื่องธรรมดา
อ่า แล้วเป็นไงบ้างตอนช่วงเรียนแล้วตอนที่รับเชื่อตอนอยู่ม.4 ใช่ไหมครับแล้วช่วงแบบผ่านไป1 ปี2 ปีแล้วเป็นยังไงบ้างชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาไหม
จะว่าไงดีเรา มันจะมีความรู้สึกที่อยู่ๆก็เปลี่ยนความคิดตัวเองที่ว่าโอเคจากที่เคยลองเสพ จากที่เคยลองเสพลองนู่นลองนี่ก็การว่าทุกอย่างเราเพลาลงหมดเลย
อ๋อ
ใช่
ตั้งแต่คือหลังตั้งแต่เชื่อพระเจ้ามาก็ปรับปรุงแก้ไขชีวิตตัวเองเนาะ
ครับ
ก็คือตอนที่มาเชื่อเนี่ยเราได้เริ่มศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้าบ้างไหมหรือว่าแบบเรารับเชื่อแล้วเรารับใช้ในส่วนตรงไหนตอนที่เขามาเชื่อแรกๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนเข้ามาช่วงแรกๆผมอยู่ทีมนมัสการครับเป็นต้นเสียงให้เฉยๆใช่แล้วเราก็ซึมซับในส่วนนั้นมา ใช่ฮะก็เลย ก็ตั้งแต่เชื่อก็ไม่ได้มีเรื่องของการติดสนิทอะไรเลยแล้ว รู้สึกไป เข้าใกล้พระเจ้าก็ช่วงที่ไปค่ายเยาวชนสมัยก่อน
อ๋อพ่อจะเล่าให้ฟังได้ไหมตอนที่ไปค่ายเยาวชนนี้ชื่ออะไรจำได้ไหม
โอ้ โหจำไม่ได้แล้วพี่นานมาก
<laughs> ค่ายเยาวชนเราของคริสตจักรร่วมนิมิตนี่มีเยอะมากนะครับในส่วนของมาซาตอนนี้เมื่อก่อนนี่มาซารับใช้ในส่วนของทีมนมัสการเป็นต้นเสียงถูกต้องไหมครับแล้วตอนเนี้ยมาซาพอจะเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมว่า
ใช่ครับ
มาซามารับใช้ในส่วนของมีเดียตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ารับใช้ในส่วนมีเดียเนี่ยมันจะมีอยู่2 part แรกคือผมมารับใช้เต็มเวลา
ครับครับ
ในช่วงก่อนช่วงสักประมาณ ปีครึ่งที่แล้วเกือบ2 ปีครับก็มาใช้เต็มเวลาคือทำตั้งแต่อัด
ครับครับ ชั้นเรียน
ช่วงอะไรดี ชั้นเรียนบทชั้นเรียนทุกอย่างแล้วก็ก่อนที่จะมี
ครับครับ
midweek ครับผมก็มีทั้งไลฟ์สด อัดคลิปตัดต่อนู่นนั่นเข้ามาทำในส่วนนั้นส่วนที่2คือหลังจากที่ผมออกไปทำงานข้างนอกแล้วก็ มีเข้ามาช่วยแค่ในเรื่องของไลฟ์สดวันอาทิตย์เป็นหลัก
ครับครับก็ในส่วนของมีเดียของมาซาก็จะช่วยเป็นคนเป็นตากล้องในเรื่องของไลฟ์สดวันอาทิตย์
ครับผม ครับ
ทุกวันนี้มาซาดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้ามาประมาณ10 ปีแล้วเนาะในการดำเนินชีวิตแล้วก็แบบว่าการอัศจรรย์การที่พระเจ้าทรงช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเป็นยังไงกันบ้างมีเรื่องราวที่จะมาเล่ากันไหม
เอาเป็นการอัศจรรย์แล้วกันพี่
การอัศจรรย์เนาะ
การอัศจรรย์เกี่ยวกับ ชีวิตของผมเอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเสี่ยงตายมันก็เสี่ยงตายมาหลายครั้งอยู่นะทั้งในเรื่องของที่ผมเคยเล่าว่าผม
อ๋อ
ไปเที่ยวทะเลกับเพื่อน
ครับครับ
แล้วก็ มีเรื่อง เพื่อน ขับเรือใบแล้วผมก็เอาเรือคายักพ่วงไปแล้วมันกลับเข้าฝั่งไม่ได้
ไอเรือคายักที่แบบว่าเรานั่งปุ๊บแล้วก็พายอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ตอนนั้นคือ เรือใบหนึ่งลำเรือคายักหนึ่งลำเสร็จปุ๊บออกไปทั้งหมด5คน
อ่าอ่า
ซึ่งพอมันโดนลมตีไปมันกลับมาไม่ได้อันส่วนนั้นก็
อ๋อ
เคยเล่าไปแล้วในก็นานแล้วฮะแล้วก็
อืม
เรื่องที่สอง มีทั้งหมด3เรื่องเนาะเรื่องที่2จะเป็นเรื่องของ เสี่ยงตายมากที่สุดในชีวิต
ครับครับ
เรื่องนี้แม่ผมเองก็ยังไม่รู้ยังไม่เคยเล่าให้ใครฟัง
<laughs> นะเป็น
แม้แต่คนในโบสถ์น้อยคนมากที่จะรู้ทีเนี้ย
แม่กับลูกนี่ไม่ค่อยชอบบอกกันเท่าไหร่ <laughs> เหมือนว่ามาซาเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเขาไม่อยากให้แม่เนี่ยหนักใจในเรื่องของการใช้ชีวิตของเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าคือเขาเจ็บป่วยอะไรแม่
อ่า อ่าใช่ใช่
ก็จะเป็นคนเดียวที่เขาเรียกอะไรเสียใจที่สุดเนาะเราไม่อยากให้เขาเสียใจ
ผมก็เลย เว้นไว้แต่ก็จะมาเปิดเผยที่นี่แหละ ครั้งแรกแล้วแม่ก็น่าจะรู้ที่หลังจากนี้ก็เป็นในเรื่องของผมเป็นคนที่ชอบขี่มอไซค์แล้วก็
<laughs> วงแตก <laughs> ครับครับ
ขี่มอไซค์เดินทางทำงานทุกอย่างคือมอไซค์หมดเลยทีเนี้ยมันมีครั้งหนึ่งผมไประยองใช่ไหมครับไปหาพ่อแล้วก็กลับจากระยองมาก็วิ่งเส้นบางนาตราดเนาะรถ10
อืม
ล้อรถบรรทุกมันเยอะ ทีเนี้ยเส้นบางนาตราดไหลทางอะพี่มันวิ่งไหลทางได้เลย
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเป็นปกตินะมันก็ผิดกฎกันอย่างนี้แหละ ซึ่งมันเป็นความเคยชินของเราเนาะ
คือไรทางเนี่ยคือมันอยู่ตรงซอกในใช่ไหม
ใช่ใช่
คือมันอยู่ใต้สะพานเพราะบางหน้าต่างอยู่ใต้สะพาน
ใช่มันจะเป็นแบบ พ้นเส้นทึบก่อนถึง barrier ด้านข้างอะพี่มันจะมีซอกตรงนั้นอยู่
อ่าอ่า อ่า
ซึ่งมอไซค์เช้าเย็นเขาก็วิ่งกันปกติ
โอเคใช่ใช่ตรงนั้น
ใช่ทีเนี้ยตอนนั้นผมวิ่งมาอยู่เลยบางปะกงเข้ามากรุงเทพนิดนึง
อืมอืม
เป็นขาเข้าเนาะ
อ่า
เลยบางปะกงมานิดนึงเสร็จปุ๊บ ผมก็วิ่งไหลทางขวานี่แหละเพื่อแซง10 ล้อแต่ทีเนี้ยพอผมเข้าไปแซงไปถึงกลางลำเขาปุ๊บเขาอยู่ๆเขาเบี่ยงเหมือนหลบหลุมอะพี่
อือฮึ อ่า
เบี่ยงมาปุ๊บจากที่เขาเราอยู่ข้างๆกันอย่างนี้เนาะ กลายเป็นว่าตัวผมอะ
อ่า
ไปอยู่ใต้ท้องรถเขา
มันจะ
แล้วเขาเบียดผมจนแบบ มิดไหลทางแล้วอะแล้วคือขาผมตรงหัวเข่าผมอะไปตีกับแผ่นเหล็กสะท้อนแสง
อ่า มันจะอยู่ตรงนี้เลยใช่ไหมคือแบบว่ามันจะเขาเรียกอะไรถ้าเป็น barrier มันก็อยู่ติดกันนิดนึง
ใช่
บางๆนะแต่คือถ้าโดนแรงๆก็เจ็บ
คือเขา ใช่คือเข่าผมไปตีกับแผ่นเหล็กตรงนั้นแล้วอะ
อือฮึ
แล้วแบบคือเราจะหลบออกไปอีกก็ไม่ได้สุดแล้ว
อ่า
barrier คือถ้าผมเบียดไปก็คว่ำเลยแล้วคือภาพนะตอนนั้นอะคือผมเห็นว่าตัวผมอยู่ใต้สิบล้อใช่ไหมพี่
อ่า อ่าฮะ
ข้างหน้าข้างหน้ารถผมอะ
อ่าฮะ
เป็นล้อหน้าเขา
ล้อหน้า
ข้างหลังก็ล้อหลังแล้วผมอยู่ตรงกลางพอดีอะแล้วซึ่ง
โอ้โห
คำแรกผมคิดออกในหัวเลยคือพระเจ้า
อ่าฮะอ่าฮะ
ผมคิดถึงพระเจ้าเลยโอ้พระเจ้าช่วยลูกด้วย ถ้าลูก ผิดหรือทำอะไรก็ผิดจากจังหวะนั้นนิดเดียวคือตายแน่นอน
อ่าคือ
ไม่มีมาซามานั่งตรงนี้แล้วล่ะเสร็จปุ๊บ
อืมฮึ
ผมก็เรียกพระเจ้าเสร็จปุ๊บทุกอย่าง ทำให้ผมมีสติขึ้นมา คือหนึ่งคือคันเร่งมอเตอร์ไซค์พี่มันก็บิด บิดนิดนึงหรือถอนนิดนึงความเร็วมันเปลี่ยน
อ่าอ่าใช่ใช่
ถ้าเรากระชากโดนชนโดนทับตาย
อ่าฮะ
ก็เลยทุกอย่างกลายเป็นผมมีสติขึ้นมาแล้วก็เลี้ยงความเร็วไว้เท่าที่จังหวะนั้น
อ่า
ล้อหน้าล้อหลังคือ เลี้ยงความเร็วทิ้งไว้แล้วก็จนผ่านไปประมาณ15 วิ อยู่ตรงนั้นนะ15 วิ
อือฮึ
จนเขาหลบออกไปเองอ่ะแล้วผมก็ไปต่อผมก็โอ้โหพระเจ้าสุดยอดมากจังหวะนั้นคือมากที่สุดในชีวิตผมแล้วอันเนี้ย ใช่แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนี้ล่าสุดเลยเมื่อ2
อ๋อคือ
เดือนที่แล้ว
อ่าเรื่องนิ้วเรื่องนิ้ว
ผมไปทำงานใช่ไหมครับแล้วผมทำเกี่ยวกับเครื่องจักรทีเนี้ย ด้วยความ เคยชินอ่ะมันบวกความประมาทถูกไหมพี่การว่าโอเคเราเดินเครื่องแล้วเราเอานิ้วอ่ะไปหยิบงานออกมาจากเครื่องเลยโดยที่ไม่ได้หยุดเครื่องกลายว่ามันก็หนีบไว้แล้วก็โดนฮีเตอร์ของเครื่องจักรนะครับเป่า
อือฮึ คือยังไงแบบว่าคือแบบมัน คือมันหนีบทั้งนิ้วทั้งเราด้วยแล้วก็คือโดนความร้อนโดนปลายนิ้วอีกใช่ไหม
ใช่มันจะเป็นเหมือนหลุมขึ้นรูปชิ้นงานงั้นนะพี่
คือแบบเราสมมติว่าประมาณนี้นะ
เสร็จปุ๊บไอ้กระดาษมันอยู่ในหลุมนี้ใช่ไหมแล้วผมอะ
อ่าฮะ
เอานิ้วลงมาเงี้ยสองนิ้วเงี้ยปุ๊บ
อือฮึ
เพื่อหยิบกระดาษออกมาแต่ผมอะหยิบออกมาไม่ทันแล้วเหล็กด้านบนมันก็หนีบค้างไว้อย่างนี้
อ่า
แล้วก็ นิ้วผมก็แช่ในหลุมนั้นอะประมาณ10 วิ
ตอนนั้นรู้สึกไงรู้สึกเจ็บไหม
แว็บแรกก็โอ้ร้อนดีเนาะแล้วก็ผ่านไป10
<laughs>
วิ คือตอนนั้นตะโกนให้คนช่วยเลย
อ่าอ่า
แล้วทั้งโรงงานตอนนั้นมีอยู่แค่2 คน
อ่าอ่า
ใช่คือ ดีที่ว่า มันหนีบไม่มากแค่หนีบเราค้างไว้แต่เราไม่สามารถดึงออกได้
อ๋อ
จนให้พี่เข้ามาหมุนมอเตอร์ออกแต่ทีเนี้ย สิ่งที่อัศจรรย์คือ เหมือนจะเป็นหนัก เหมือนจะเป็นหนักนะครับคือนิ้วสุกสนิทเลยอะ
คือเห็นภาพครั้งแรกเลยคือ
จากมีสีเลือดๆอย่างนี้ใช่ไหมพี่สีขาวเป็นสีขาวแบบขาวสนิทไม่มีเลือดผสมเลย
อ่าฮะ
ทีเนี้ย อัศจรรย์ที่ว่าหมอบอกว่าถ้าปกติเคสแบบนี้ไฟไหม้ระดับ3เนี่ย แผลมันไม่น่าจะสวยแบบนี้ได้
อือฮึ
ใช่ก็เลยรู้สึกว่าโอ้พระเจ้าก็อวยพรเหมือนกันใน การรักษาตัวผมเอง
คือถ้าแบบในเคสกรณีนี้คือน่ากลัวสุดคือโดนตัดนิ้ว
ใช่ครับ
คือแบบ
มีทั้ง เนื้อเยื่อตาย ถอดเล็บ รวมเป็นและอย่างอื่นผมไม่แน่ใจแต่ของผมคือไม่มีแค่นิ้วสุกเส้นประสาทก็ฟื้นมาปกติแล้วก็
อ๋อ
ไม่ต้องถอดเล็บไม่ต้องอะไรเลย
ขอบคุณพระเจ้าเนาะก็คือได้เห็นภาพครั้งแรกที่มาซาส่งมาแบบว่าอุ้ยมันเวอร์เลยอะคือแบบ
ครับ ใช่
มันน่ากลัวมาก
ใช่
ไม่อยากจะคิดภาพเลยนะถ้าโดนทับมือแล้วแบบโอ้โหแบบเจอฮีเตอร์ร้อนๆ300องศาอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่พี่
ก็ขอบคุณพระเจ้านะที่พระเจ้ายังทรงที่จะไม่ให้มาซาเป็นหนักกว่านี้อะถ้าโดนแบบนานกว่านี้อาจจะต้องแบบเรียกว่าอะไรเสียนิ้วไปเนาะ
ครับ ใช่เขาคงไม่ได้เป็นแค่ปลายนิ้วน่าจะเป็นครึ่งนิ้วได้
แล้วแบบรักษายากใช่ก็ขอบคุณพระเจ้า ที่พระเจ้ายังรักษานิ้วของมาซาแล้วก็เขาเรียกหมอก็ยังบอกว่า มันไม่ได้อาการหนักจนเกินไปเนาะ
ใช่ครับเพราะตอนแรกหมอบอกว่าน่าจะต้องตัดหนังส่วนอื่นมาโปะแทน
ก็เลยรักษาได้ โหน่ากลัวเลยนะ
ใช่ตอนหลังคือแผลมันก็ฟื้นเร็วหรือเร็วเร็วพอสมควรพี่จนตอนนี้ก็เริ่มแห้งหมดแล้วก็สามารถโดนน้ำได้บ้างแต่ไม่เยอะ
ขอบคุณสำหรับชีวิตมาซานะครับที่ได้มาเป็นคำพยานในวันนี้นะครับก็มาซาอยากจะให้มาซาเนี่ย หนุนใจพี่น้องดีกว่าเนาะในการที่จะดำเนินในทางของพระเจ้ายังไง
ครับ ผมต้องบอกงี้ก่อนส่วนตัวผมเป็นคนที่ ไม่ค่อยติดสนิทกับพระเจ้าเนาะ ในสิ่งที่พระเจ้าอวยพรพระเจ้ารักษาหรือพระเจ้าทรง ปกป้องไว้เนี่ยอาจจะเป็นในส่วนของที่ผมรับใช้พระเจ้าในไม่ว่าจะเป็นเรื่องทั้งเคยทำทีมนมัสการนะครับแล้วก็ทำทีมมีเดียณปัจจุบันด้วยเพราะนั้นก็อยากจะหนุนใจพี่น้องลองรับใช้พระเจ้าดูครับเพราะเราอาจจะไม่ได้ บางคนอ้างว่าไม่มีเวลาเฝ้าเดี่ยวหรือนู่นนี่นั่นผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ผมอ้างเหมือนกัน
อ่าฮะ
เราก็ ใช้ตัวเองในการรับใช้พระเจ้าในวันอาทิตย์ ครับเพราะเราก็ทำงานประจำมันก็ว่างวันอาทิตย์มาแล้วก็ลองรับใช้พระเจ้าดูครับเพื่อสิ่งที่ดี ครับ
ครับผมก็ อยากหนุนใจพี่น้องนะครับในชีวิตของมาซานี่ทำงานจันทร์ถึงศุกร์รอจากสมุทรปราการเอ้ย
จันทร์ถึงเสาร์พี่
จันทร์ถึงเสาร์อ๋อจันทร์ถึงเสาร์จันทร์ถึงเสาร์ก็คือตอนเย็นก็กลับมาที่
ใช่
ลาดพร้าว
ใช่ครับ
แล้วก็ มาพักแค่ประมาณไม่ถึงวัน <laughs> มารับใช้ต่อนะก็ช่วงต่อไปนะครับก็ขอพี่น้องที่จะ ไปฟังคำเทศนานะครับแล้วขอบคุณสำหรับชีวิตของมาซานะครับที่มาเป็นคำพยานในวันนี้นะครับผมก็พี่น้องขอพี่น้องที่จะในรายการเทศนาต่อไปได้เลยครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ